รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้
อืมเอาเพลงมาโชว์สองสามเพลง
สองเพลงครับใช่
นะครับผมเตรียมมานานไหมครับเพลงนี้ฝึกซ้อม
ก็เพลงหนึ่งเป็นเพลงที่ร้องอีเวนต์อยู่แล้วแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่เพิ่งอัดไป
แฟนคลับก็สนุกสนานไปด้วยกันเนาะ
สนุกสนานก็เรา entertain ครับผม
จ้ะเอาอวยพรหน่อยละกัน33 ปีของเรา King Power แล้วก็ชวนมาช็อปอะไรกันก็ได้นะ
โอเคครับผมก็ปีนี้ครบรอบ33 ปีเนาะก็ขอให้ King Power นะครับเป็นที่หนึ่งในใจคนไทยเป็นที่หนึ่งแบบ number one แบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะครับในปี 35 36 37 38 แล้วก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป มาดังหน่อย
ได้แล้ว
<laughs> ได้แล้ว
ได้แล้วเธอ
เอาได้
ได้แล้วนะโอเคครับ
เออ
ชวนมาซื้อหน่อยเลยชวนมาซื้อ
ก
ซื้อหน่อย็
อยากให้มาช็อปกันเยอะๆนะครับ King Power ก็รวมของดีๆมากมายของที่ทุกคนก็ชอบอยู่แล้วยังไงของใน King Power ไงทุกคนต้องชอบอยู่แล้วนะครับซื้อไปให้ตัวเองก็ได้ซื้อไปฝากคนอื่นก็ได้ครับทุกคน happy แน่นอนครับ
ยังไงแม่ยังไงคะ
ล่าสุดลูกกตัญญู number one อันดับหนึ่ง
ทำเออ
อ่า
ร้องเพลงให้ด้วยไหม
ใช่ใช่ก็
ของขวัญให้แม่ว่ายังไงคะ
ตั้งใจยังไง
เซอร์ไพรส์
คิดยังไงทำไมถึงคิดคอนเซ็ปต์แบบนี้
ลูก เออ
คือ เล่าไปใน IG เบาๆแล้วประมาณว่าคุณแม่จะแบบขี้เสียดายเงินมากในคลิปจะเห็นว่าตอนซื้อรองเท้าไปเนี่ยยังบอกเลยอุ้ยเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมอะไรเขาจะเป็นคนอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็แอบหลอกถามกันมาประมาณสัก2
อืม อ่า
เดือนแล้วแบบตื่นเช้าออกไปทำงานลงมาอยากได้อะไรเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถามเงี้ย
คือถามทุกวัน
ถามทุกวัน
วัน
เออ
แล้วบอกไม่มีอะไรเงี้ยแล้ว
เขาก็ไม่อยาก
เขาก็ไม่บอกนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
เออ
เราก็เลยถามเขาเล่นว่ามีอะไรที่อยากได้ไหมอยากได้จริงๆอ่ะโดยที่มันแบบไม่ต้องมีเหตุผลว่าเช่นเดี๋ยวเก็บตังค์ไว้เถอะลูกไปซื้อทองรูปพรรณไอ้ทองแท่งไหมมันจะได้แบบขายได้เก็บไว้อะไรเงี้ยเขาบอกไม่เอาที่
เออ เก็บไว้เออ
อยากได้อ่ะแบบไม่ต้องมีเหตุผลได้ไหมเอามาสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดออกมาวันหนึ่งว่าอยากได้กำไรข้อมือ
เออ อ่า
ฟาโล
เออ
อะไรเงี้ย เราก็แบบอะไรคือฟาโลวะ
ฟาโลฟาโลคืออะไร
ไปหาใหญ่เลย
เออ
ก็เขียนว่ากำไรฟาโลแล้วก็อ๋อหน้าตาประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยไปไล่ถามร้านทองทั่วทั้งห้างเลยแล้วก็
อ่า
หาเลสที่เราแบบที่เราคิดว่าน่าจะเป็นอย่างเงี้ยก็หาจนเจอแล้วก็เอาไปให้เขาเอาไปให้ปุ๊บเซอร์ไพรส์
จ้ะ อืม อืม
happy size ใส่ไม่ได้อีก
อ้าว
เซอร์ไพรส์หนักกว่าคุณแม่เซอร์ไพรส์กลับเหมือนกัน
เออ เออ
ก็เลยเอาไปถามร้านมาเผื่อแล้วแหละว่าถ้าไม่ได้ทำไงก็มีแบบเอาห่วงมาใส่เพิ่มให้มันยาวๆขึ้น
เออ เออ อืมอย่างที่ซ่อนไว้ในรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยมีทำไมต้องเป็นแบบ feel นั้นลูก
ไม่คือประเด็นคืออยากเซอร์ไพรส์เฉยๆให้ผมซ่อนไว้ในเค้กเงี้ย
ตั้งใจ เออ
ก็คงไม่ได้เซอร์ไพรส์สักทีเพราะแม่ผมไม่กิน
อ๋อ
อะไรเงี้ยไม่รู้จะซ่อนไว้ที่ไหน
<laughs>
เออ
คิดอะไรไม่ออกตอนนั้นก็คือรีบมีงานต่อด้วยวันนั้นคือไปห้างตอนช่วงเช้ามีเวลา 2 ชั่วโมง
อ่า
10 โมงถึงเที่ยงเท่านั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
จ้ะ
รองเท้าเลยแล้วกัน
เอ้ยโอ้โหร้านนี้แล้วกันเว้ย
เออ
<laughs> แล้วก็เข้าไปจ้วงรองเท้าเข้ามาแล้วก็
เออ
อ๋อ
ยัดเข้าไปข้างในเลย
เออเออ feedback หลายคนก็จะบอกว่าเออไบร์ทน่ารักแล้วตอกย้ำภาพ
แล้ว
ใช่
ลักษณ์ลูกกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยจะบอกอะไร
ก็ คือทั้งในมุมคุณแม่และมุมคุณลูกเราจะได้เห็นคอมเมนต์เลยมุมคุณลูกก็แบบรู้สึกว่าน่ารักรู้สึกดีใจแทนมุมคุณแม่ก็แบบอยากให้ลูกทำอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยผมก็หวังว่าการกระทำนี้มันจะ
อืม
พอให้แบบคนที่ไม่ค่อยได้แสดงความรักได้ลองไปทำเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยแสดงความรักเหมือนกันก่อนหน้านี้จนหลังๆเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าแบบแม่เราแก่ลงเรื่อยๆแล้วสิ่งที่แม่ต้องการจากลูกมันไม่ใช่เงินทองอะไรหรอกมันก็คือความใส่ใจและเวลาเท่านั้นเองเราก็ให้อย่างเงี้ยผมก็หวังว่าการกระทำนี้มันจะช่วยแบบกระตุ้นให้คนที่แบบอยากแสดงออกแหละแต่ว่าไม่กล้าเริ่มสักทีเขินๆอายๆให้ได้เริ่มทำ
อย่างความรู้สึกไบร์ทเองมันแบบปลื้มใจหรือว่าภูมิใจในตัวเองไหมแบบว่าเราได้ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ภูมิใจภูมิใจมากๆภูมิใจมากๆครับก็เราช็อตที่ดีใจที่สุดคือช็อตที่แม่เขาเปิดมาแล้วเขาดีใจแค่นั้นเองเสี้ยววิเองมั้งที่ผม
เออ มีน้ำตาคลออะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีเดี๋ยวนี้เขาแข็งแกร่งแล้ว
คำพูดที่แบบว่าเอ้ยพูดถึงกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ดีใจเขาก็บอกขอบคุณมากขอบคุณมากผมก็บอกว่าห้ามขายนะเคยซื้อให้ทีแล้ว เคยซื้อให้ทีแล้วแม่โดนแชร์มาเยอะ โดนแชร์โกงมาเยอะ
ตอนนี้ไม่โดนแล้ว
อวยพรอะไรไหมอวยพรอะไรให้เราไหม
อวยพรแม่อวยพรกลับยังไง
อวยพรให้เราแบบ
ก็ไม่ได้อวยพรอะไรมากก็แค่บอกว่าปีหน้าเรา20 บาท
เออแล้วปีนี้ให้มาเท่าไหร่
ปีนี้5 บาทแล้ว
อ่า แต่หายากนะ
อะไรหายาก
อะไร กำไรข้อมือฟา
กำไรฟาโลหายาก
อะไรก็รู้หายากไหมหายากจริง
ใช่ใช่มันแบบมันไม่ค่อยมีครบทุกร้านบางร้านก็ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยผมก็เดินโหดน้องตู่นะวันนั้น
อ่า
2 ชั่วโมงเราหาได้ทันก็เก่งมาก
ทันโหรวมรองเท้าด้วยนะ2 ชั่วโมงเนี้ย
เออ
ก็เรียกว่าเป็นทุกๆปีอาจจะต้องมีแบบนี้ตลอดไป
ใช่ครับกลัวว่ามันจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสิ
เออ
เออ
อันนี้แม่ไปแล้วเนาะพ่อต้องคาดหวังอย่างงี้วะ
นี่แหละเรื่องใหญ่
เอ อ
แล้วพี่รู้ไหมบ้านผมอะเกิดเรียงกันเลยเดือน10 11 12แม่เกิดเดือน10 พ่อ 11ใช่วันใกล้ๆกันด้วยแม่เกิด18พ่อเกิด17เดือนหน้า
ใช่ไหม เออ เออ ครับ
พอพ่อเห็นให้แม่แล้วพ่อไม่พูดอะไรบ้าง
ชะเง้อคอใหญ่
เออ
ตอนที่ให้อยู่ตรงโซฟาใช่ไหมพ่อนั่งอยู่ตรงเก้าอี้กินข้าวตรงหลังบ้านแบบ
เออ
ไม่พูดนะแต่แบบผมหันไปแบบ
พอคาดหวังแล้วล่ะ
อะไรอะ แล้วพอเราเดินออกไปเราได้ยินเสียงคนพูดกัน
ว่า
ไม่รู้คือมันตามไงเราเดินไปไกลแล้วเราว่าพ่อเราต้องแบบอะไรอะอะไรเงี้ย
เออ เออ
วันเกิดกูจะได้เท่าไหร่วะอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ของกูว่าไงวะเนี่ย
วางแล้วเริ่มวางแผนหรือยัง
ก็คิดแล้วแต่ว่าอันนี้ยากอันนี้ยากจริงเพราะว่าอย่างที่เคยเล่าไปในรายการซื้อนาฬิกาให้พ่อโทรศัพท์ไปดูได้
อ่า
เป๋าตังค์ไว้พ่อจะได้แบบเก็บตังค์เป็นระเบียบกระเป๋ากางเกงก็ใส่ได้
อ่า
ซื้ออะไรอ่ะพี่
ไอ้นี่ไงกำไร
ให้เงินแทนเลย
สฟิงค์จะได้
สปริง
ฟาโล
เอาคู่กันกับแม่
ใช
คู่กันกับแม่
่
น่ารักเลยเรียบร้อยขายทั้งคู่
สฟิงค์ไป
อย่ารอติดตามเดี๋ยวรอติดตาม
ได้ครับผมรอดูเดือนหน้าครับรอเดือนหน้าเดือนหน้า
จ้ะโอเคขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
ครับเรียบร้อยครับ
ับ
เอ็นดู